ยิปโซ แชร์อุทาหรณ์ต่อขนตาแต่ได้แผลครูดแถมกระจกตาติดเชื้อมาด้วย เป็นนักแสดงสาวมากความสามารถและมีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจน สำหรับสาว ยิปโซออนกันตา มหาพฤกษพงศ์ที่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็มักถูกอกถูกใจแฟนๆจนร้องว้าวอยู่ตลอด แถมยังเป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะแชร์เรื่องความสวยความงามแฟชั่นให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เสมอ แต่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจให้เบาๆเมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์แชร์อุทาหรณ์ที่เจอมากับตัวเอง หลังไปต่อขนตาเพิ่มความปังแต่กลับได้สิ่งที่ไม่คาดคิดมาด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่า อุทาหรณ์อีกแล้วต่อขนตามาสวยสุดๆแต่ได้แผลครูดและกระจกตาติดเชื้อมาด้วย ใครตาแดงระคายเคืองแล้วมีจุดขาวในตาดำรีบหาหมอนะฮะ อย่ารอ